สวัสดีค่ะทุกคนขออนุญาตแบบใช้มือเดียวสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพากำลังจะพาซิงซิงค่ะ ไปว่ายน้ำน้องเรียนว่ายน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวพาจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยนะคะ ทุกคน โอเคแล้วเรากำลังจะเดินทางออกจากหมู่บ้านเราไปแล้วนะคะ เดินทาง แล้วก็เราจะไม่ใช้ไม่ถ่ายแล้ว เพราะว่ารถ เราขับรถอยู่นะคะ ทุกคนก็จะแค่ถ่ายแค่ในหมู่บ้านพอ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่เรียนน้องเลยค่ะ ตื่นแล้ว <laughs> จริงจริงจริงเรียนคนเดียวแน่เลยจริง
จริง
อันนี้นะคะก็เป็นบริเวณภายในที่สระว่ายน้ำที่น้องใช้เรียนนะคะ ก่อนเข้ามาเราก็ต้องมีวัดอุณหภูมิผู้ปกครองแล้วก็น้องๆทุกคนด้วย ในสระนะคะก็จะเป็นน้ำเกลือ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยก็จะอุ่นกว่าปกตินิดนึงอะค่ะ ยิ่งถ้าเกิดฝนตกเขาก็จะปรับอุณหภูมิให้อุ่นยิ่งขึ้นค่ะ 走，去换衣服了。
嗯
去换衣服啦。ขอบคุณค่ะ去换衣服啦，这个是快到时间了，我们就换衣服了啊。อันนี้นะคะก็จะเป็นชุดว่ายน้ำน้อง อันนี้ก็จะเป็นแพมเพิร์สที่สำหรับใส่ในน้ำ แล้วก็มีกางเกงกันที่ไม่ให้อึไหลออกมาจากก้นน้องด้วย อันนี้ก็จะเป็นเสื้อค่ะหม่าม้ากับน้องเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ ก็เราก็จะมาล้างตัวกัน แล้วก็เพื่อที่จะได้เตรียมตัวลงไปในสระกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะล้างตัวเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เตรียมลงไปในสระกัน สระก็จะอุณหภูมิก็จะอุ่นจริงอะค่ะ น้ำก็จะอุ่นๆ อย่างที่หม่าม้าบอกตั้งแต่แรกเลยนะคะ อันนี้เราก็ให้น้องแบบเล่นๆน้ำไปก่อน เพราะว่าเพื่อนๆคนอื่นก็ยังแต่งตัวไม่เสร็จ แล้วก็มีอีกคนนึงยังไม่ได้มาก่อนที่พาจะได้ทำการบันทึกวิดีโอเหล่านี้นะคะ แล้วก็พาจะได้พาแจ้งกับผู้ปกครองทั้งสองท่านของน้องอีก2คนแล้วเรียบร้อยนะคะ ขออนุญาตเขาถ่ายวิดีโออาจจะติดน้องๆไปบ้างก็ทั้งสองครอบครัวก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เราทำการขออนุญาตทุกคนแล้วนะคะ เนื่องด้วยซิงซิงใช่ไหมคะ เป็นโรคหัวใจ พาก็แบบอยากให้น้องมีพัฒนาการ ตามให้ทันกับเพื่อน เพราะว่าเด็กโรคหัวใจส่วนใหญ่เนี่ยพัฒนาการจะช้ากว่าเพื่อน พาก็เลยอาศัย การว่ายน้ำเนี่ยเป็นอีกด้านอีกแรงหนึ่งให้ช่วยให้น้องเป็นแบบปกติแบบทุกคนนะคะ แล้วเราก็ได้ปรึกษาคุณหมอที่ดูแลโรคหัวใจของน้องโดยเฉพาะแล้ว ว่าน้องสามารถที่จะออกกำลังกายได้ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยว่ายน้ำที่มาเรียนเนี่ยเราจะเรียนแค่1อาทิตย์เองอาทิตย์หนึ่ง1วันเท่านั้นค่ะ แล้ววันหนึ่งก็เราจะเรียนทั้งหมดแค่30นาทีเท่านั้นเอง ซึ่งคุณหมอก็อนุญาตนะคะ แล้วก็บอกว่าน้องเนี่ย จะไม่เหนื่อยง่าย แต่ว่าน้องอ่ะ ยิ่งโตน้องจะยิ่งเขียวขึ้น เพราะว่าน้องยังมีรูรั่วในหัวใจอยู่ โอเคค่ะ ถ้าไงเราลองมาดูบรรยากาศนะคะ การเรียนของน้องกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตามดูได้เลยนะคะ ในวิดีโอต่อๆไปเลยค่ะ อันนี้คุณครูก็เริ่มคลาสด้วยการ วอร์มร่างกายนะคะ ให้น้องแบบได้คุ้นชินกับในน้ำก่อน แล้วถึงจะค่อยๆเริ่มเรียนอย่างอื่นกันนะคะ อันนี้ก็เป็นพัฒนาการของซิงซิงเพิ่มขึ้นนะคะ เริ่มจะตีใช้ขาตีน้ำเป็นแล้ว โอเคค่ะ แล้วก็มาถึงการใช้อุปกรณ์นะคะ อันนี้ซิงซิง ไม่สู้จริงๆค่ะ ทุกครั้งเลยค่ะ เรียนมาประมาณ 3-4 ครั้งที่ใช้อุปกรณ์นี้นะคะ ทุนเธอก็จะร้องตลอดเลยค่ะ เพราะว่า พาในความคิดเห็นของพานะคะ ก็คือน้องอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าการใช้อุปกรณ์มันยังไม่ปลอดภัยเท่ากับหม่าม้าเนี่ยคอยจับน้องเอาไว้อะค่ะ อันนี้คุณครูก็เลยให้พาเนี่ยไม่ใช้อุปกรณ์ แล้วก็ให้น้องเกาะแขนของเรา จริงๆแล้วนะคะ พาก็ไม่ได้แบบบังคับน้องนะ ถ้าน้องร้องแล้วไปต่อไม่ได้ คือเราก็หยุดนะคะ แล้วผู้ปกครองท่านอื่นก็ใช้วิธีเดียวกันนี้เหมือนกัน เช่นกันเลยค่ะ บางท่านเนี่ยก็โอเคเหมือนกัน ก็คืออุ้มให้เล่นในน้ำก่อน แล้วก็เราก็จะหยุดไปก่อน ก็ตามกำลังของน้องแต่ละคนนะคะ จริงๆไม่ชอบอันไหนมาม่าก็ไม่บังคับค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีการสอนดำน้ำของคุณครูอะค่ะ ก็จะให้เริ่มดำ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เรียนเลยนะคะ ก็จะแบบให้เริ่มรู้สึกถึงความชิน เคยชินกับน้ำ แล้วก็ ใช้ฝัก คล้ายๆใช้ฝักบัวค่ะ ลดลาดที่หัวน้อง แล้วก็ค่อยๆเริ่มเพิ่มสเต็ปขึ้นมาจาก 1 วินาทีเป็น 2 วินาที แล้วก็เป็น 3 วินาทีที่อยู่ในน้ำค่ะ ซึ่งตอนนี้ซิงซิงก็ได้ประมาณ 3 วินาทีที่อยู่ในน้ำนะคะ เด็กอะค่ะยังไม่ได้มีความสนใจแบบอะไรนานๆนะคะ บางทีเขาก็จะแบบไม่ได้รู้ว่าอันนี้คือการเรียน เขาก็จะแบบมองนู่นมองนี่กัน ก็คือคุณครูก็เลยคอยให้พวกเราเนี่ยที่เป็นผู้ปกครองเนี่ยคอยเรียกชื่อน้อง ซึ่งจริงๆอะก็เรียกยากมากเลยค่ะ เพราะว่าชอบมองเพื่อนๆ ชอบมองคุณครู ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่เนี่ยนะคะ เป็นการดำน้ำโดยให้ผู้ปกครองเนี่ยค่ะ ปล่อยมือน้องนะคะ ในวินาทีที่2 แล้วก็วินาทีที่3เนี่ย ครูก็จะเป็นคนคอยอุ้มน้องให้เราเองอะค่ะ วิธีนี้คือประมาณว่า ค่อยๆสอนให้เด็กอะว่ายน้ำเป็น จริงๆทำได้นะคะ ก็ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจโอเคเลยทีเดียว ซึ่งเราก็รู้สึกดีเลยแหละ ที่แบบลูกมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ
สบายใจแล้วเด็กๆเก่งขนาดนี้ ขอรอบสุดท้ายกันนะครับ หนึ่งนะครับสอง หนึ่งสองสามมาแล้ว หนึ่งสองสาม
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยน้องก็ยังไปเรียนอยู่ฝั่งนู้นด้วยค่ะ ไปเรียนเกาะ เพื่อแบบให้ประคองตัวเองได้อะค่ะ ให้เกาะราวเอาไว้ เพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยฝึกแบบช่วยเหลือตัวเองให้ได้อะค่ะ ถ้าเกิดแบบว่าเราจะจมน้ำหรือจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอดีป๊าป๊าเนี่ยถ่ายให้แล้ว แต่ว่า อยู่ที่กล้องป๊าป๊ามันส่งมา แล้วมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ พาก็เลยอาจจะไม่ได้ลงต่อนะคะ อันนี้ก็เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ยังไงเป็นกำลังใจให้ครอบครัว XingXing Family ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง คอยติดตามเราด้วยนะคะ ต่อไปเราจะไปทำอะไรกัน ซิงซิงจะไปไหนป๊าป๊าสามีจีนของพาจะไปไหน แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ เราจะทำมาใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ